กราบสบายดีและสวัสดีเนาะ พ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้มาพบกับบ่าวลุยคนเก่าคนเดิมอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย เป็นจั่งใดเด้เนาะพี่น้องเนาะ ยังคิดฮอดยังคิดถึงบ่าวลุยบ่เนาะ หลังจากที่ห่างหายไป โอ้ ค่อนข้างจะโดนนานเนาะ หลายอาทิตย์ ถึงขั้นว่าเป็นเดือนพู้นเลยเนาะ ที่บ่าวลุยบ่ได้มีโอกาสมานั่งอัดคลิปนำเสนอเรื่องราวดีๆของเมืองไทย ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชม แต่ว่ามื้อนี้เนาะ บ่าวลุยกะได้กลับมาอย่างเป็นปกติแล้วทุกคน หลังจากที่คาภารกิจเวียกเฮือนเวียกซาน แล้วก็อีหยังหลายๆอย่างเนาะ ที่บ่าวลุยได้ห่างหายไปในระยะที่ผ่านมา บ่าวลุยคิดว่าพี่ๆน้องๆ FC คงจะคิดฮอดบ่าวลุย และก็ยังจะสนับสนุนบ่าวลุยตามเคยเนาะ พ่อแม่พี่น้อง เป็นจั่งใดก็ฮักแพง และก็ยังคิดฮอดคิดถึงกันคือเก่าหั้นเด้อเนาะ สำหรับเรื่องราวดีๆในมื้อนี้เนาะ บ่าวลุยจะพาพ่อแม่พี่น้องไปรับฟังเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องราวหนึ่ง บ่าวลุยคิดว่ายังมีอีกพี่น้องหลายๆคน โดยเฉพาะแม่นคนลาวเฮาที่ยังบ่ฮู้ชัดเจน และก็ยังบ่เข้าใจเกี่ยวกับประเทศไทยเนาะทุกคน ที่คนลาวอาจจะคิดว่าประเทศไทยนี่เป็นประเทศที่เจริญและก็พัฒนาแล้วเนาะ แต่ว่าคนไทยเองเพิ่นก็ยังว่าประเทศไทยยังบ่ทันได้เป็นประเทศที่พัฒนาเนาะ ยังกำลังพัฒนาไปเรื่อยๆประมาณนั้นทุกคน สำหรับส่วนตัวของบ่าวลุยเองก็บ่อยากจะเชื่อกันทุกคน ดังที่เฮาเห็นเนาะ ประเทศไทยเจริญพอสมควรเนาะ บ่ว่าจะเป็นถนนหนทาง โรงเรียน โรงพยาบาล หรือว่าโครงสร้างของตัวเมืองต่างๆที่ว่ายิ่งใหญ่ ดังที่เฮาเห็นตามโทรทัศน์ทีวี หรือว่าตามช่องยูทูบของพี่ๆน้องๆที่ได้นำเสนอมาให้เฮาได้เบิ่งได้ชมมาแล้วเนาะ แต่ว่าบ่าวลุยก็ยังบ่ฮู้คือกันทุกคนว่าเพิ่นเอาอันใดมาชี้วัดเนาะ ว่าประเทศไทยยังเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาอยู่ ยังบ่ทันแม่นประเทศที่ว่าพัฒนาแล้วเนาะ แล้วก็อยู่ในบรรดาประเทศอาเซียนเฮา หรือว่าอยู่ในเอเชียเฮาว่ามีประเทศใดเป็นประเทศที่ว่าพัฒนาแล้ว แล้วเฮาจะเบิ่งว่าตัวชี้วัดที่ว่าเฮ็ดให้เป็นประเทศที่ว่าพัฒนาแล้วว่ามีอันใดแด่ทุกคน เดี๋ยวเฮาจะพาฟังเรื่องราวดีๆ หรือว่าข้อมูลดีๆนี้เนาะ จากคนไทยเองเนาะ ที่เพิ่นได้ออกมาเว้าเกี่ยวกับเรื่องราวดังกล่าวนี้ทุกคน แล้วก็ยังมีคนลาว ซึ่งว่าเป็นยูทูบเบอร์ลาวก็คือบ่าวต้น หรือว่าอ้ายต้นนั่นเองเนาะ ที่เพิ่นได้ออกมาเว้าเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องราวดังกล่าวนี้ เดี๋ยวเฮาจะไปรับฟังเบิ่งเนาะ ก่อนอื่นบ่าวลุยก็ต้องขอขอบใจที่มาของข้อมูลนี้จากช่องยูทูบของบ่าวต้น Channel นำเด้อเนาะ สำหรับคลิปวิดีโอเต็มๆเพิ่น บ่าวลุยจะได้แปะลิงก์ไว้อยู่ในใต้คอมเมนต์ตามเคยเนาะ เอาทุกคน เพื่อบ่เป็นการซักช้าเสียเวลา เฮาไปรับฟังเบิ่งคลิปเสียงวิดีโอดังกล่าวนี้ ว่าเพิ่นจะออกมาเว้าแนวใดเกี่ยวกับประเทศไทยในปัจจุบันนี้ว่าเป็นหยังจึงว่าเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาอยู่เนาะ เดี๋ยวเฮาไปรับฟังพร้อมกันเลย
บ่าวต้นเองและกะคนลาวหลายๆคนยอมรับความจริงเลยว่าเข้าใจผิดมาตลอด คิดว่าประเทศไทยนี่เป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว ทั้งที่จริงแล้วประเทศไทยเป็นประเทศที่กำลังพัฒนา ເປັນຫຍັງເພິ່ນຈຶ່ງຮ້ອງວ່າປະເທດໄທເປັນປະເທດທີ່ກຳລັງພັດທະນາ ທັງໆທີ່ລົດໄຟຟ້າໃນປະເທດໄທມີ 14 สาย รถไฟ รปท. ໃຊ້ມາແລ້ວ 100 ກວ່າປີ
100
ປະເທດທີ່ມີສະພານລອຍ ຫຼືວ່າສະກາຍວອກເຍອະທີ່ສຸດໃນໂລກ ປະເທດທີ່ນັກທ່ອງທ່ຽວຕິດອັນດັບ 1 ໃນປີ 67 ປະເທດທີ່ຖະໜົນຫົນທາງຈົນຕ່າງຊາດຮ້ອງວ້າວ ຄືປະເທດໄທ ຈຶ່ງບໍ່ໄດ້ຈັດຢູ່ໃນປະເທດທີ່ພັດທະນາ. ແຕ່ກ່ອນບ່າວຕົ້ນເຂົ້າໃຈຜິດວ່າ ປະເທດໄທນີ້ເປັນປະເທດທີ່ພັດທະນາແລ້ວ ແຕ່ວ່າຄົນໄທເພິ່ນຍັງບອກວ່າປະເທດໄທນະເປັນປະເທດທີ່ກຳລັງພັດທະນາ. ບ່າວຕົ້ນບໍ່ເຊື່ອຄຳເວົ້າເຫຼົ່ານີ້ເລີຍ ຄິດວ່າຄົນໄທອະລວຍແລ້ວ ແຕ່ຍັງບອກວ່າຕົວເອງຈົນ. ມື້ນີ້ເນາະ ບ່າວຕົ້ນກະຈ່າງແຈ້ງແລ້ວ ເພາະວ່າບ່າວຕົ້ນໄດ້ຮັບຄວາມຮູ້ຂໍ້ມູນຈາກຄລິບສຽງຂອງພີ່ເລັກ.
ໂອ້ ພີ່ເລັກ.
ເພາະວ່າບ່າວຕົ້ນກະຖາມເພິ່ນ ເພິ່ນກໍເປັນຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ຜູ້ໜຶ່ງ ແລະເປັນຄົນທີ່ມີຄວາມຮູ້ຜູ້ໜຶ່ງທີ່ບ່າວຕົ້ນເຊື່ອຖືວ່າເພິ່ນເກັ່ງຫຼາຍເນາະ. ມື້ນີ້ເພິ່ນມາໃຫ້ຂໍ້ມູນ ຄົນທີ່ຊິບອກວ່າປະເທດທີ່ພັດທະນາແລ້ວ ຫຼືວ່າບໍ່ພັດທະນາ ຫຼືວ່າພັດທະນາແລ້ວ ບໍ່ແມ່ນເຈົ້າຂອງປະເທດເປັນຕົວຊີ້ວັດ ນັ້ນຄືຕ່າງປະເທດເປັນຕົວຊີ້ວັດ ບໍ່ແມ່ນເຈົ້າຂອງປະເທດບອກວ່າປະເທດຕົວເອງລວຍ. ປະເທດໄທຄືເປັນປະເທດທີ່ກຳລັງພັດທະນາ. ປະເທດລາວ, ມຽນມາ, ຂະເໝນ, ສິງກະໂປ, ມາເລ ເປັນປະເທດໃດ? ໄປຟັງນຳກັນທຸກຄົນ. ກ່ອນອື່ນໝົດກະກາບສະຫວັດດີຄັບ.
ສະບາຍດີ.
ສະຫວັດດີພີ່ນ້ອງ FC ເໝິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ ພີ່ນ້ອງໄທ ພີ່ນ້ອງລາວ ແລະພີ່ນ້ອງໄທລາວທີ່ຢູ່ຕ່າງປະເທດທີ່ເຫັນຄລິບຂອງບ່າວຕົ້ນຢູ່ ນະ ຕອນນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ມື້ນີ້ເປັນວັນທີ 2 ສິງຫາຄົມ ປີ ພ.ສ. 2567. ມື້ນີ້ບ່າວຕົ້ນກໍຊິມາກະຈ່າງແຈ້ງໃຫ້ຄົນລາວຫຼາຍໆຄົນເນາະ ຄົນລາວຫຼາຍໆຄົນທີ່ມາທຳງານຢູ່ໃນປະເທດໄທ ຫຼືວ່າຢູ່ໃນບ້ານ ກະຈ່າງແຈ້ງເຂົ້າໃຈວ່າປະເທດໄທເປັນປະເທດທີ່ພັດທະນາແລ້ວ ຫຼືວ່າກຳລັງພັດທະນາ ແລະປະເທດລາວຂອງເຮົາເດ້ ຈັດຢູ່ໃນປະເທດແບບໃດ? ໄປຟັງຄລິບສຽງ. ຢ່າລືມຄອມເມັນໃຫ້ກຳລັງໃຈພີ່ເລັກ ຊັບພອດບ່າວຕົ້ນໂດຍການກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຊັບສະໄຄຣບ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວຕົ້ນເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປທຸກຄົນ. ສຳລັບຄລິບນີ້ເນາະ ບ່າວຕົ້ນກໍຂໍລາໄປພຽງເທົ່ານີ້. ບ່າວຕົ້ນຊິໄປທຳງານຕໍ່. ສຳລັບຄລິບນີ້ ສະຫວັດດີຄັບຜົມ.
ສະບາຍດີ.
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องว่าประเทศที่ได้รับการยกว่าเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว กำลังพัฒนา หรือว่าด้อยพัฒนานั้น เอาเกณฑ์มาตรฐานอะไรมาชี้วัดนะครับ ก็เนื่องจากว่าได้ฟังคำถามจากพี่น้องชาว สปป. ลาวที่เป็นยูทูบเบอร์นะครับ ก็มาฝากถาม เพราะว่าเคยมีชาวยูทูบเบอร์ สปป. ลาวหลายคนนะครับ ก็มักจะมาพูดว่าที่จริงประเทศไทยก็เป็นประเทศที่มีสาธารณูปโภคความเจริญรุ่งเรืองหลากหลาย หลากหลายด้านหลากหลายเส้นทางนะครับ ก็น่าจะยกว่าเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว แต่โดยส่วนมากแล้วคนไทยก็มักจะตอบว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่กำลังพัฒนา เขาก็เลยสงสัยว่าแล้วทำไมถึงไม่พูดว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว หรือว่าเพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความถ่อมตัวหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ จะขอมาตอบในวันนี้เลยนะครับว่าเหตุใดประเทศไทยจึงเรียกประเทศตัวเองว่าเป็นประเทศที่กำลังพัฒนา ความจริงแล้วประเทศไทยก็ไม่ได้อุปโลกหรือว่ายกประเทศของตัวเองมาเป็นเกณฑ์โดยไม่ได้มีข้อมูลอะไรต่างๆนะครับ ประเทศไทยเราเองก็ต้องอิงกับหลักสากลนานาประเทศ โดยเราจะเอาเกณฑ์มาตรฐานขององค์การสหประชาชาติ องค์การการค้าโลก IMF นะครับ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ องค์กรที่มีเกี่ยวกับการวัดดัชนี เรื่องเศรษฐกิจสังคมของประชากรโลกทุกๆประเทศเลยนะครับ ก็ไม่ใช่แค่ประเทศไทยประเทศเดียวก็จะมีหลากหลายประเทศที่ ให้คะแนนและการยอมรับโดยการ จัดวางระบบระเบียบโดยการเอาเกณฑ์มาตรฐานเป็นตัวชี้วัดนะครับ ประเทศไทยแต่เดิมนั้นก็ได้รับการคาดหมายว่าจะเป็นประเทศที่เป็นเสือตัวที่ 5 ของประเทศเอเชีย ที่จะได้รับการยกย่องว่าเป็นหรือว่าได้รับการยกระดับเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับ แต่ว่าประเทศไทยก็ผ่านมาหลายสิบปีก็ยังย่ำอยู่ที่เดิม เพราะว่ายังติดกับดักกับเรื่องรายได้ปานกลางยังไม่ทะลุผ่านไปถึงรายได้ระดับสูง จึงเป็นประเทศที่กำลังพัฒนานะครับ ก็โดยส่วนมากแล้ว ประเทศที่เป็นประเทศที่ได้รับการยกว่าเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับ ก็มีกฎเกณฑ์ หลายด้านอยู่เหมือนกันนะครับ แต่เกณฑ์หลักๆนะครับ ที่เป็นประเด็นใหญ่นั้นก็คือว่าต้องไปดูที่ดัชนีเรื่องของรายได้ต่อหัวต่อปีของประชากรในประเทศนั้นๆนะครับ อย่างเช่น อันนี้ผมจะขอ อ้างอิงจากข้อมูลของเพจลงทุนแมนนะครับ เอามาเป็นตัวอ้างอิงเป็นข้อมูลจากเพจลงทุนแมนนะครับ ว่าประเทศที่เขาพัฒนาแล้วกำลังพัฒนาและก็ประเทศด้อยพัฒนานั้น เราเอาเกณฑ์อะไรมาเป็นตัวชี้วัดนะครับ อันดับแรกเลยนั้นก็คือในเรื่องของ รายได้ประชาชาตินะครับ เขาเรียกว่า Gross National Income หรือว่า GNI นะครับ ซึ่งหมายถึงรายได้ที่สร้างขึ้นโดยประชากรของประเทศนั้นๆ ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดในโลกนะครับ ก็รวมเป็นรายได้ของประชากรทั่วไปนะครับ ก็จะจัดได้ดังนี้นะครับ ประเทศไหนที่มี ประชากรรายได้เฉลี่ยต่ำกว่า 32,000 บาทต่อปีนะครับ อันนี้ก็เป็นประเทศที่อยู่ในระดับด้อยพัฒนานะครับ ส่วนประเทศที่กำลังพัฒนาจะอยู่ในรายได้ น้อยถึงปานกลางและปานกลางถึงสูง นั่นก็คือ มีรายได้เฉลี่ยต่อปีนะครับ ตั้งแต่ 32,000 บาทต่อปีจนไปถึง 382,000 บาทต่อปีนะครับ ถ้าแยกย่อยออกไปก็คือ ถ้ารายได้น้อยถึงปานกลางก็ 32,000 บาทถึง 124,000 บาทต่อปี นี่คือรายได้น้อยถึงปานกลาง ก็คือเฉลี่ยปีหนึ่งก็ไม่เกินเงินเดือนนะครับ ไม่เกิน 12,000 บาทนะครับ อันนี้ก็คือรายได้น้อยถึงปานกลางตั้งแต่เงินเดือน 3,000 บาทจนถึง 12,000 บาทเนี่ยนะครับ ก็คือเป็น
รถไฟไทย
ประเทศที่มีรายได้น้อยถึงปานกลาง ส่วนรายได้ปานกลางถึงสูงก็จะตั้งแต่
นี้ผมก็นั่งรถเมล์ออกมาแล้วทุกคนตอนนี้ก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะแต่ว่าวันนี้คนออกไป
ต่อปีนะครับ 124,000 บาทถึง 382,000 บาทต่อปี
เที่ยวหรือว่าไปสนามหลวงเยอะที่
นะครับ นี่ก็คือ
ตอนนี้รถติดมาก
รายได้ของประชากรที่เป็นประเทศที่กำลังพัฒนา ส่วนประเทศที่ได้รับการยกระดับว่าเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับ ประชากรจะต้องมีรายได้เฉลี่ยต่อหัวต่อปีนั้นก็คือตั้งแต่ 382,000 บาทต่อปีขึ้นไปนะครับ ทีนี้สำหรับประเทศไทยนั้นเข้ามาดูในกลุ่มรายได้ปานกลางนะครับ ก็คือตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2519 หรือเมื่อ43
ระวังกระเป๋าระวังของมีค่า
ปีที่แล้วนะครับ จนถึงปัจจุบันประชากรมีรายได้เฉลี่ยอยู่ประมาณ 189,000 บาทต่อปีนะครับ ก็คงจะราวๆเงินเดือนก็คงจะประมาณ 15,000 ถึง 16,000 บาทต่อปีราวๆนี้นะครับ ก็คือโดยเฉลี่ยแล้วจะมีเงินเดือนอยู่ประมาณ 15,000 ถึง 16,000 บาท 16,500 บาทต่อปีเอ้ยต่อเดือนประมาณนี้แหละนะครับ ก็คือรายได้เฉลี่ยต่อปี 189,000 บาทต่อปีนะครับ ก็ยังอยู่ในกลุ่มที่เป็นประเทศที่มีรายได้ปานกลาง ค่อนไปทางสูงนะครับ แต่ยังไม่ถึงรายได้สูงนะครับ ก็คงยังอยู่อีกไกล ลองมาเทียบดูสิครับว่าประเทศที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว เอาเฉพาะประเทศในเอเชียนะครับ ที่เราบอกว่าเป็นเสือ 4 ตัวที่ได้เป็นประเทศที่ได้รับการยกระดับเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับ เอาอันดับหนึ่งเลยก็คือประเทศสิงคโปร์นะครับ รายได้เฉลี่ยก็คือ 1,730,000 บาทต่อปี ประเทศฮ่องกง 1,470,000 บาทต่อปี ประเทศเกาหลีใต้ 900,000 บาทต่อปี ประเทศไต้หวัน 95,000 บาทต่อปี และล่าสุดนี้นะครับ ประเทศมาเลเซียก็รู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดนะครับ เมื่อปี 2566 คือปีที่แล้วนี่เองนะครับ ก็ได้รับการยกระดับเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วเหมือนกัน แต่ผมก็ยังไม่ได้ทราบข้อมูลว่ามีรายได้ เฉลี่ยต่อปีต่อหัวต่อคนนั้นนะครับ เท่าไหร่ แต่เอาที่แน่ๆนะครับ ก็คือ น่าจะวัดเอาง่ายๆนะครับ ถ้าขี้เหร่ขี้เหร่น่าจะเงินเดือนต่อคนนะครับ ก็คือเฉลี่ยประมาณ 60,000 บาท ต่อเดือนนะครับ ปีหนึ่งก็ประมาณ 600,000 หรือ 700,000 บาทต่อปี นี่คือประเทศที่ ได้รับการยกระดับเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับ นอกจากนั้นก็ไม่ใช่ว่าจะดูแค่ ในเรื่องของรายได้อย่างเดียวนะครับ มันก็จะต้องไปดูที่ ดัชนีตัวอื่นด้วยนะครับ ตรงนี้ผมขออ้างอิงจากค่ามาตรฐานที่องค์การสหประชาชาติหรือว่า United State Nation นะครับ United Nation เนี่ยนะครับ UN เนี่ยนะครับ ก็ได้วางเงื่อนไขโดยหลักๆ โดยจะพูดถึงบริบทของคุณภาพชีวิต ผ่านตัวเลขการเกิดการตายการศึกษา สิ่งแวดล้อมรายได้ประชากรและความเท่าเทียมกันในสังคม ที่เขาวางเป็นมาตรฐานไว้นั่นก็คือ SDI หรือว่า Human Development Index นะครับ ก็คือ ค่าเศรษฐกิจโดยรวมนะครับ ก็คือมันจะเป็นระบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อุตสาหกรรม การส่งออกทางด้านเศรษฐกิจด้านต่างๆนะครับ แล้วก็ การบริการสาธารณูปโภค แล้วก็โครงสร้างพื้นฐานในประเทศไม่ว่าจะเป็นถนนหนทาง การไฟฟ้าการประปา การคมนาคม ระบบการศึกษา การสาธารณสุขว่ามีระดับสูงขนาดไหน อันนี้ก็ต้องเป็นตัวชี้วัดด้วยเหมือนกัน รวมๆแล้วก็คือ ลักษณะของคนประชากรในประเทศนั้นมีความสุขมากน้อยขนาดไหนเนี่ยแหละครับ มันก็ต้องไปวัดกันตรงนั้นอีก ซึ่งก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่นานาประเทศได้ วางเกณฑ์มาตรฐานเอาไว้แล้ว เพราะฉะนั้นประเทศไทยเราก็เลยไม่เคยพูดว่าเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วก็เพราะว่าเราก็ต้องเอาเกณฑ์ตามที่หลักสากลเขาวางกำหนดเอาไว้นะครับ ก็โดยรวมๆแล้วก็คือเป็นตัวหลักอย่างหนึ่งที่เป็นตัวชี้วัดนั่นก็คือรายได้ต่อหัวต่อคนของประชากรในประเทศนั้นๆ ซึ่งประเทศไทยโดยเฉลี่ยที่เราเคยเห็นกันอยู่นะครับ ก็ สังเกตไหมครับว่าอย่างเช่นพี่น้องชาวสปป.ลาวที่มาทำงานในประเทศไทยก็ น่าจะมีเงินเดือนประมาณสัก 10,000 ถึง 20,000 ราวๆนี้นะครับ ก็อยู่ขึ้นขึ้นลงลงประมาณนี้ แต่โดยเฉลี่ยก็คือทั้งคนทั้งประเทศก็น่าจะประมาณสัก 15,000 ถึง 18,000 บาทต่อเดือน เพราะฉะนั้นก็ยังไม่ถึงเกณฑ์มาตรฐานนะครับ เพราะถ้าเกณฑ์มาตรฐานจริงๆต้องรายได้ต่อหัวต่อคนนะครับ ต่อเดือนเนี่ยนะครับ ก็น่าจะประมาณสัก 35,000 บาทต่อเดือนนะครับ ถ้ามีเงินเดือนประมาณนั้นแล้วก็ถือว่าเป็นประเทศที่ได้รับว่าการพัฒนาแล้ว นอกจากนั้นเราก็ยังจะไปดูเกณฑ์อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเป็นอยู่ในประเทศนะครับ ว่าเป็นประเทศที่มีติดหนี้เยอะไหมนะครับ ความเป็นอยู่ของประชากรเมื่อเกษียณอายุไปแล้วมีรายได้มีสวัสดิการให้เข้าถึงประชาชนทุกคนไหมนะครับ การศึกษาของบรรดาลูกหลานเยาวชน ประชากรของประเทศนั้นมีการศึกษาครอบคลุมกันขนาดไหน การสาธารณสุขได้รับการดูแลพยาบาลเมื่อเจ็บป่วยไข้แล้วจะได้รับการพยาบาลได้อย่างทั่วถึง ได้รับการบริการอย่างทั่วถึงไหม การไฟฟ้าการประปา ก็เป็นข้อมูลพื้นฐานอีกอย่างหนึ่งนะครับ ว่าแต่ละหมู่บ้านแต่ละชุมชนนั้นมีไฟฟ้าประปาได้ครอบคลุมทั่วถึงไหม แล้วก็สิ่งบริการอย่างอื่นๆอีกอย่างเช่นคลื่นเครือข่ายโทรศัพท์มือถือเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับ ได้ใช้กันทั่วประเทศไหม มันมีตัวชี้วัดอีกหลายตัวนะครับ แต่โดยมวลรวมแล้วก็คือเอาเกณฑ์หลักอันเบื้องต้นนั้นก็คือรายได้ของประชากรต่อหัวต่อปี หรือที่พวกเรามักจะพูดกันรู้จักกันก็คือ GDP นั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเวลาประเทศไทยนะครับ พูดไปถึงตรงนี้แล้วบางทีเขาไปพูดถึงว่าประเทศสปป.ลาวเป็นประเทศที่ด้อยพัฒนา ก็มักจะเป็นคำที่ไปเสียดแทงกับพี่น้องชาวสปป.ลาวบางส่วนหรือเปล่าครับ ก็มักจะมีกระแสตอบโต้ตอบเถียงมาว่าประเทศลาวไม่ได้เป็นประเทศที่ด้อยพัฒนา ก็มีการเอามาเกทับรับแปลกกันในสื่อโซเชียลนะครับ ก็เอามาถกมาเถียงกัน อย่างเช่นมีข่าวในไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ ก็มีหนุ่มชาวสปป.ลาวก็มาปะทะโต้คารมกับคนไทยว่าประเทศลาวไม่ได้ด้อยพัฒนานะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วประเทศไทยต่างหากที่ด้อยพัฒนา อย่างเช่นประเทศลาวมี รถไฟความเร็วสูงแล้วแต่ประเทศไทยไม่มีอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งถ้าจะพูดประเด็นตรงนี้ประเทศไทยก็ยอมรับนะครับว่าประเทศไทยเรายังไม่มี แต่แค่รถไฟความเร็วสูงอย่างเดียวนั้นมันไม่ได้เป็นตัวชี้วัดที่ครอบคลุมทั้งหมดนะครับ มันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่ง แต่ว่าประเทศสปป.ลาวยังขาดอย่างอื่นอีกเยอะเลยนะครับ อย่างเช่นถ้าพูดว่าประเทศลาวเป็นประเทศที่เป็นแบตเตอรี่ของอาเซียน เป็นประเทศที่มีแหล่งผลิตโรงงานไฟฟ้าเยอะมากๆนะครับ แต่ว่าไปดูเนื้อในรายละเอียดมันเป็นอย่างไรล่ะครับ มีการผลิตกระแสไฟฟ้าอย่างมากมาย แต่ทำไมประเทศสปป.ลาวยัง ขาดแคลนในเรื่องของการใช้ไฟฟ้าอยู่ พอถึงช่วงหน้าแล้งทำไมไฟติดๆดับๆอะไรอย่างนี้ มันก็ต้องไปดูที่รายละเอียดว่าตกลงว่าไอ้เรื่องของไฟฟ้านั้นมัน ใช้ได้ครอบคลุมทั่วประเทศจริงหรือ และทำไม ที่ใช้ไม่ได้ครอบคลุมทั่วประเทศนี่มันมาจากสาเหตุอะไร ก็ต้องไปดูข้อมูลให้มันชัดเจนนะครับ อันนี้เราก็ไม่ได้มาบูลลี่ ถ้าหากคิดว่าพี่น้องชาวไทยเป็นคนไปดูถูกและบูลลี่ ก็แสดงว่าคนทั่วโลกเขาก็บูลลี่ หรือว่าดูถูกประเทศ สปป.ลาวว่าเป็นประเทศด้อยพัฒนา เพราะว่าเกณฑ์นี้เป็นเกณฑ์ที่มาตรฐานสากลทั่วประเทศทั่วโลกนะครับ ประเทศทั่วโลกเขาก็ให้เกณฑ์มาตรฐานอย่างนี้ เพราะฉะนั้น ก็ ต้องดูเหตุปัจจัยหลายๆ อย่าง อย่างที่ผมได้พูดมานะครับว่า ประเทศไหนที่ได้ชื่อว่าพัฒนาแล้ว กำลังพัฒนาหรือว่าด้อยพัฒนา เอาเกณฑ์อะไรมาเป็นมาตราชี้วัดว่า ประเทศนี้อยู่ขั้นระดับนี้อยู่ระดับนี้นะครับ ก็ผมก็ ขออ้างอิงเอาข้อมูลจากที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตเอามาให้ พี่น้องชาว สปป.ลาวที่เคยถามผมนะครับว่าเราใช้เกณฑ์อะไรนะครับ ก็คือมันไม่ใช่แค่ประเทศไทยหรอกนะครับ ก็คือเป็น หน่วยงานความร่วมมือของนานาประเทศทั่วโลกนะครับ ตั้งเป็นเกณฑ์มาตรฐานเอาไว้ เราก็ว่ากัน ตามเกณฑ์มาตรฐานอันนั้น ผมเองก็ไม่ได้ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญอะไรหรอกนะครับ อันนี้ก็ไปค้นหาข้อมูลมาเล่าให้ฟัง อาจจะได้เล่าให้ฟังได้ไม่ครบถ้วน หรือ การเรียบเรียงเล่าข้อมูลอาจจะไม่สละสลวย ยังตะกุกตะกักอยู่ อันนี้ก็ต้องขออภัยนะครับ แต่ก็ด้วยความที่ตั้งใจอยากจะนำมาเสนอให้ได้ฟังกันว่า ทำไมประเทศไทยถึงยังบอกว่าเป็นประเทศที่กำลังพัฒนา ไม่ใช่เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับ เพราะ อย่างที่เราบอกกันนะครับ ด้วยเหตุปัจจัยและเกณฑ์มาตรวัดมาตรฐานนั้น เรายังไม่ได้ถึงขั้นนั้น เราก็ว่าไปตามมาตรฐานที่เขาว่ากันไว้นะครับ ก็เอาเป็นอันว่า น่าจะเข้าใจข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับ ระดับของประเทศที่เขากำหนดเอาไว้เป็นมาตรฐานว่าประเทศไหนพัฒนาแล้ว กำลังพัฒนาหรือว่าด้อยพัฒนา ก็คงจะได้เป็นข้อมูลความรู้ให้กับพี่น้องชาวยูทูบเบอร์ที่เคยถามผมเอาไว้นะครับ ก็ขออธิบายไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เนื่องจากว่าก็เป็นไม่ได้มีความรู้เชี่ยวชาญอะไรมากนัก เกรงว่าจะพูดมากไปเดี๋ยวจะ ข้อมูลจะบิดเบือนผิดเพี้ยนไปมากกว่านี้ ก็ขอจบลงไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
สบายดีเนาะ ເອົາ ເປັນຈັ່ງໃດເນາະພີ່ນ້ອງ ຫຼັงຈາກທີ່ได้ຮັບຟັງຄລິບສຽງຂອງຄົນໄທ ຫຼືວ່າພີ່ຄົນໄທເນາະ ເຊິ່ງວ່າເພິ່ນກະເປັນຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ທີ່ເພິ່ນໄດ້ອอกมาชี้แจง ແລ້ວກະເວົ້າກ່ຽวกับประเทศไทยยังเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาอยู่ทุกคน ບໍ່ແມ່ນປະເทดที่พัฒนาแล้ว คือดังที่ບ່າວລຸຍ ແລ້ວກະມີພີ່ນ້ອງຫຼາຍໆຄົนอาจจะเข้าใจผิดว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วเนาะ ອັນນີ້ເພິ່ນເອົາຫຼາຍໆຕົວຊີ້ວັດມາປະສົມເຂົ້າກັນເນາະ ດັ່ງທີ່ພີ່ເພິ່ນໄດ້ອອกมาเว้ามาแล้วทุกคน ມັນບໍ່ໄດ້สะเพาะแต่แม่นโครงร่างของถนนหนทาง หรือว่าตัวเมือง หรือว่าอีหยังหลายๆอย่างเนาะ มันยังเว้ารวมถึงตลอดฮอดตัวเมือง ฮอดชนบทเนาะ แล้วก็ค่า GDP หรือว่าค่าเฉลี่ยรายได้ของบุคคลหนึ่งต่อปีทุกคน ว่ามันอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่ว่าเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วบ่เนาะ คือดังที่เงินเดือนอยู่ในประเทศไทยกะคนลาวเฮาไปเฮ็ดเวียกอยู่พุ้นกะได้ฮับประมาณหมื่นปลายถึง 20,000 สำหรับบ่าวลุยคิดว่า โอ้ มันกะหลายแฮงแล้วทุกคน แต่ว่ายังบ่อยู่ในเกณฑ์ที่ว่าเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วเนาะ โดยเฉพาะมันคือดังที่ประเทศที่เพิ่นได้ยกมาสามสี่ประเทศ ก็คือประเทศสิงคโปร์ ประเทศฮ่องกง ประเทศไต้หวัน แล้วก็ประเทศเกาหลีใต้ทุกคน ที่ว่าเป็นประเทศที่ว่าพัฒนาแล้ว แล้วก็รายได้ของเพิ่นต่อคนต่อปีนี่ก็ว่า โอ้ หลักล้านขึ้นเนาะ จั่งว่าเป็นประเทศที่ว่าพัฒนาแล้ว แล้วก็นอกจากนั้นก็คนภายในประเทศก็ต้องมีความสุข แล้วก็มีเศรษฐกิจครอบครัวที่ว่าดีหลาย จึงว่าเป็นประเทศที่ว่าพัฒนาแล้ว มันก็เป็นอันใดที่ว่ายุ่งยาก ถ้าเฮาบ่บุกบืน บ่สู้ชนในการพัฒนา หรือว่าในการแข่งขันทางด้านเศรษฐกิจ หรือว่าด้านอื่นๆหลายๆอย่างนี่ก็อาจจะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วได้ยากที่สุดเนาะทุกคน แล้วก็นอกจากนั้นเพิ่นก็ยังได้เว้าถึงประเทศลาวเฮาเด้เนาะทุกคน บ่าวลุยเองก็เข้าใจแล้วก็คิดว่ามันเป็นคือดังที่พี่เพิ่นเว้าไปหั้นแหละเนาะ ถ้าหากพี่น้องๆหากมีความคิดเห็นอันใดเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ หรือว่ามีข้อมูลอันใดเพิ่มเติมต่อกับเรื่องราวนี้ ก็สามารถคอมเมนต์มาให้ข้อมูลบ่าวลุยได้เพิ่มเติมอยู่ในใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เด้อเนาะ สุดท้ายนี้เนาะ บ่าวลุยก็ต้องขอขอบอกขอบใจพี่น้องที่เข้ามาชมเรื่องราวของบ่าวลุยที่ได้นำเสนอให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม เป็นจั่งใดก็ฮักแพงกันคือเก่า อย่าถิ่มอย่าปะบ่าวลุยเด้อเนาะ สุดท้ายนี้เนาะ บ่าวลุยก็จะขออำลาพรากจากพ่อแม่พี่น้องเพียงส่ำนี้เด้อ สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย